สวัสดีค่ะ บัวบุษบง story ยินดีต้อนรับนะคะ คลิปนี้จะพาทุกท่านไปชมมะระขี้นกค่ะทุกคน เป็นต้นมะระขี้นกที่ขึ้นอยู่หลังบ้านของบัวบุษบงเองค่ะทุกคน ค่ะนี่คือต้นมะระขี้นกนะคะ ซึ่ง หลายๆท่านคงรู้จักเนาะ ใบของเขานะคะ ท่านจะสังเกตเห็นเนาะก็จะมีใบเป็นรูปหยักๆแบบนี้ค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ แต่ว่าบัวบุษบงก็ไปสังเกตดูเนาะ นอกจากจะมีใบที่เป็นหยักๆสวยงามแบบนี้แล้วนะคะมะระเขาก็จะมีใบที่เป็นใบมนๆค่ะทุกคน นี่ค่ะใบมนๆแบบนี้นะ ก็จะมีก้านขึ้นมานะคะ บัวบุษบงก็สังเกตดูนะคะว่าปลายก้านของใบมนๆนี้นะคะ มักจะเป็นดอกนะคะ ซึ่งดอกของมะระนี้นะคะ ก็จะเติบโตขึ้นไปเป็นผลของมะระค่ะทุกคน เท่าที่บัวบุษบงไปสังเกตดูนะคะ ไม่ใช่ว่าดอกมะระทุกดอกนะคะ จะเติบโตเป็นผลมะระนะคะ มีบางดอกเนาะที่บานแล้วก็ร่วงไปนะคะ แล้วก็มีบางดอกที่ติดเป็นลูกค่ะทุกคน นี่ค่ะก้านมนๆของเขานะคะ ปลายก้านของเขาก็จะเป็นตุ่มๆแบบนี้ค่ะ ก็จะบานออกแล้วก็เป็นดอกนะคะ แล้วก็บางดอกก็จะมีเป็นตุ่มอยู่ที่ฐานของดอกเนาะ ซึ่งเจ้าตุ่มๆนั่นแหละค่ะ ก็จะเติบโตเป็นผลของมะระนั่นเองค่ะทุกคน นี่ค่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ มะระนี้ก็จะเป็นพืชที่เป็นเถาเลื้อยนะคะทุกคนนะคะ เขาก็จะเลื้อยไปพันอยู่ตามกิ่งไม้ตามต้นไม้ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ให้เขายึดเกาะได้นะคะทุกคนนี่นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ซึ่งมะระนี้ก็สามารถรับประทานได้ทั้งที่เป็นผลและก็ใบของเขานะคะทุกคน ซึ่งทั้งใบและก็ทั้งผลของมะระนี้จะมีรสขมนะคะ มะระก็สามารถที่จะรับประทานได้ทั้งที่เป็นสดๆนะคะ หรือนำไปลวก จิ้มกับน้ำพริกก็ได้ค่ะ นอกจากมะระจะใช้ ในการประกอบอาหารแล้วนะคะ ก็มีสรรพคุณในทางยาหลากหลายเลยนะคะทุกคน แล้วก็มีการนำมะระไปเป็นส่วนประกอบในการผลิตยาที่เป็นการลดระดับน้ำตาลในเลือดนะคะทุกคน นี่ก็เป็นผลมะระดิบนะคะทุกคนเนาะ สำหรับมะระที่สุกหรือแก่จัดแล้วนะคะ ก็จะค่อยๆเปลี่ยนสีเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ที่ปลายก้นของเขานะคะ ก็จะค่อยๆแยกออกจากกันเป็นแบบนี้นะคะ เผยให้เห็นเมล็ดของมะระที่อยู่ด้านในค่ะ บรรดานกต่างๆนะคะ ก็จะชอบกินเม็ดมะระที่สุกแล้วนะคะ ทุกคนเนาะ และเมื่อเขากินแล้วก็จะไปถ่ายมูลไว้ตามที่ต่างๆนะคะ ซึ่งก็จะทำให้เกิดมะระ ต้นใหม่ๆขึ้น ในที่ต่างๆเนาะ ก็เลยได้ชื่อว่ามะระขี้นกนั่นเองค่ะทุกคน สำหรับท่านที่ไม่รับประทานมะระ เนื่องจากว่าเกรงว่าจะมีรสขมนะคะ ก็ขอแนะนำอย่างนี้นะคะ ให้ท่านนำผลมะระแล้วก็ใบของมะระนี้นะคะนำไปต้มหรือไปลวกให้สุกก่อนนะคะ แล้วก็นำไปรับประทานกับน้ำพริกต่างๆ หรือลาบต่างๆนะคะ ท่านจะพบว่าท่านน่ะ สามารถเจริญอาหารได้มากขึ้นเลยค่ะทุกคน ปัจจุบันนี้นะคะก็ได้มีผู้ นำผลมะระนี้นะคะ ไปหั่นเป็นแว่นๆนะคะ แล้วก็ไปตากหรือไปอบให้แห้ง แล้วก็นำไปชง กับน้ำร้อนนะคะ เป็นชานะคะ ดื่มนะคะ ก็มีประโยชน์ต่อร่างกายได้มากทีเดียวค่ะทุกคนค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้นะคะ ถ้าท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมนะคะ ส่งมอบกำลังใจให้กันด้วยค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของบัวบุษบง story ค่ะ และขอขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจที่ ทุกท่านได้ส่งมอบให้กับบัวบุษบง story เสมอมาในทุกๆช่องทางด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะคะ ด้วยภาพของมะระที่แก่จัดนะคะ สวยมากเลยค่ะทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ